สวัสดีค่ะพบกับช่อง ICX2 หรือว่าทนายท้อนั่นเอง วันนี้เราจะมาสอนเติมเกมนะคะ ฉบับ 2021 นะคะ ก็ฉบับใหม่ อัปเดตล่าสุดนะคะ อย่างแรกให้เราไปคัดลอก ID เราจากเกมนะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่ Free Fire แล้วกดตรงรูปคู่แล้วนะคะ แล้วก็กดไปตรงที่มันเป็น หนังสือทับกัน2อันนะคะ ตรงนี้เลย คัดลอก ID สำเร็จก็กดออกนะคะ แล้วก็กดที่ Google นะคะ เข้าไปใน Google พิมพ์ว่า เติมเกม Free Fire นั่นเอง ปุ๊บก็กดไปอันแรก นะคะ ให้กดออกกากบาทไอ้ตรงนี้ กดเลือกที่เกมนะคะ ว่าเราจะเติมอันไหนนะ เราเติมเป็นเกม Free Fire นะ กดที่ ID ผู้เล่นนะคะ แล้วก็ใส่ ID ที่เมื่อกี้เราเลย ID ที่เราคัดลอกมา ปุ๊บได้แล้ว แล้วกดฉันไม่ใช่โปรแกรม มันก็จะให้ทำอะไรแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือกไปที่บัตรเติมเงินกาลีน่า นะคะ แล้วก็จะใส่รหัสบัตร อย่างแรกนะคะ เรา จะต้อง บอกเขาว่า เอาบัตรกาลีน่า 50 บาทนะคะ แค่นี้บัตรกาลีน่า 50 บาท เขาก็จะให้ใบแบบนี้เรามาปึ้ง ก็ใส่ตัวเลขตรงนี้นะคะ ที่วงกลมเอาไว้ ใส่เข้ามาเลย ของเราก็เป็น 5538 0171 0171 0171 2372 2372 1218 1218 นะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ ปุ้ม ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ลองเข้าเกมดูนะ
เพชรมันจะเข้าทันที
มันไม่ทันทีต้องรอ เราลองกด แล้วก็ออก เอาเราเข้าใหม่ น่าจะได้นะ ลองกดเข้าเลยนะคะ
ของหนูเข้าแล้วแต่ว่า
ถ้าใส่รหัสบัตรถูกก็ต้องถูกแล้วแหละ
เกิดใส่ ID ถูกก็จะ ได้
นี่ไงเข้าแล้ว 170 เพชร เมื่อกี้บวกของเดิมอีก 5 เพชร นี่ได้โคโน่แล้วนะคะ ตกลง
แล้วก็จะได้แว่นอีกอันหนึ่งด้วย
ใช้ทันที กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเผื่อมีกิจกรรมแจกเพชรมา เราจะมีกิจกรรมแจกเพชรนะคะ ล่าสุดก็เพิ่งแจกไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะ